สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ ชาวสปปลาวนะคะ แล้วก็ชาวส่องนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อันนี้แบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพราะว่าช่องของอาจารย์เนี่ยอิงหลักของโหราศาสตร์ไทยมาใช้ร่วมกับการทำนายนะคะ แบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครที่ เอ่อ รู้ราศีหรือลัคนาแบบ เอ่อ ตะวันตกนะคะ จะลองดูก็ได้นะคะว่าตรงนี้จะตรงไหมแล้วลองเปรียบเทียบเอานะคะ ใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะคะ ก็สามารถที่จะฝากนะคะ วันที่เดือนพศเกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิดเหมือนตามสูจิบัตรนะคะ ไว้ในคอมเมนต์แล้วอาจารย์จะหาลัคนาให้นะคะ ก็สามารถที่จะดูลัคนาพร้อมกับราศีเพื่อเป็นการ เอ่อ เปรียบเทียบนะคะ หรือได้รายละเอียดความแม่นยำมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ เพราะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางคนอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ เอ่อ ไม่ตรงเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คนะคะว่าลัคนาจริงๆของเราคืออะไรนะคะ หรือลองดูในช่องอื่นๆนะคะ ที่อาจจะตรงกับดวงของท่านนะคะ หรือว่าไปดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อให้ได้ความแม่นตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เข้าใจตรงกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์จะดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวโสดราศีกุมนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะอยู่ในคลิปตอนที่สองนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวโสดราศีกุมนะคะ จะมีเรื่องราวนะคะ อะไรบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เปิดไพ่มานะคะ เป็นสิบไม้เท้า อืม เป็นช่วงเวลาที่มีงานหนักหรือเปล่าคะ ต้องลุยงานหนักเหนื่อยเลยนะคะ อืม เป็น Magician นะคะ เป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งความอย่างรู้นะคะ ถ้าจะแปลนะคะตรงนี้ เป็น เอ่อ ราชินีไม้เท้านะคะ มี passion มาด้วย เอ๊ะ passion เกี่ยวกับเรื่องอะไร มี The Star ค่ะ Hope นะคะ มี ห้าเหรียญนะคะ อืม มีราชาไม้เท้านะคะ มี สิบเหรียญนะคะ อืม ความโชคดีก็มานะคะ มีเดทนะคะ มีราชาเหรียญ เงินเยอะจังเลยนะคะช่วงนี้ มีเอ่อราชินีถ้วยนะคะอืม มาดูนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดวงของชาวราศีกุมเหมือน แรงชัดจัดเต็มมากนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะอืมเพราะว่าไพ่ขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็นสิบนะคะสิบไม้เท้านะคะ เพราะนั้นงานหนักงานเหนื่อยโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆหรือว่าต้อง รับผิดชอบมากขึ้นขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะคะ เป็นระดับหัวหน้าหรือคุมโครงการอะไรต่างๆนะคะ หรือมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ตรงนี้มีความหนักในด้านการทำงานนะคะ แต่ว่าตัวของชาวราศีกุมนะคะ อาจารย์มองว่าที่คุณได้รับโอกาสนะคะ ที่คุณทำธุรกิจของตัวเองหรืออะไรได้เนี่ย เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ หาตัวจับได้ยากนะคะ เพราะว่าเป็นเทพแห่งการหยั่งรู้นะคะ เป็น Magician นะคะ Magician เนี่ยตรงนี้นะคะ ท่านจะเป็นคนที่เหมือนมีเซนส์ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสามารถหลายๆอย่างนะคะ เพราะนั้นตรงนี้จะคุมหมดเลยใช่ไหมคะ ทั้งธาตุดินน้ำลมไฟจะเห็นว่าจะมีรูปถ้วยนะคะ ไม้เท้าดาบแล้วก็เหรียญนะคะ เพราะนั้นใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้โอกาสความสามารถอะไรต่างๆ ตรงนี้ที่มันโดดเด่นในตัวคุณเนี่ยถึงเวลาที่นะคะ มันจะฉายแสงออกมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับงานอะไรนะคะ ที่มีตัวตัวเองแบบเป็นแบรนด์หรือว่าสร้างชื่อ เสียงให้กับสินค้าของบริษัทนะคะ ตรงนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เดอะสตาร์ก็มานะคะ เห็นไหมคะ อืม เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์มองว่า ก่อนที่จะดูเรื่องความรักนะคะ อาจารย์ดูเรื่องการงานย้ำให้นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าที่ดูไปเนี่ย การงานการเงินของชาวกุมเนี่ย เป็นขาพุ่งจริงๆนะคะ พุ่งขึ้นแรงด้วยนะคะ นี้มาดูในเรื่องของความรัก ความรักเป็น Magician นะคะ เป็นเทพแห่งการหยั่งรู้ แสดงว่าเหมือนคุณรู้แล้วนะคะว่าใครที่จะเข้ามาแล้วเป็นคู่ของคุณ ใครที่คู่ควรกับคุณนะคะ คุณรู้สึกถูกถูกชะตาหรือว่าต้องใจกับใครบางคนนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักแล้วก็ได้ แต่ว่าเหมือนได้เข้ามาทำความรู้จักกันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วเริ่มรู้สึกดีๆ รู้สึกเหมือนอยากคุยอยากพบอยากเจอนะคะ มีแรงดึงดูดอะไรที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ กับคนคนนี้นะคะ คนที่คุณชอบเนี่ยลักษณะคือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเพศเดียวคุณก็ได้ที่เขาเป็นคนที่มีเหตุผลใจเย็น เอ่อปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ คุยด้วยแล้วสบายใจอ่ะ คือถ้าเป็น ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายราศีกุมก็จะรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วมันไม่ได้จุกจิก ไม่ได้มีเรื่องอะไรกวนใจเหมือนแบบผู้หญิงอื่นๆทั่วไปอ่ะนะคะ คนที่คุณชอบเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างอะไรบางอย่างที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความมั่นคงทำอารมณ์นะคะ แล้วก็ดูที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคนทั่วๆไปได้นะคะ มีความเก่งกาจในด้านของเอ่อการบริหารงานอะไรต่างๆนะคะ อี คิว ดี นะคะ แล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้น อืม หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงขึ้นมา <laughs> มีราชาไม้เท้ามาด้วยนะคะ ชาวราศีกุมจะได้เจอโซเมทหรือเปล่า เพราะว่ามีทั้งราชินีไม้เท้าและราชาไม้เท้าขึ้นมานะคะ อืม มีน้องม้าน้ำด้วยนะคะ เป็นสีรักก็ได้นะคะ เพราะนั้นคุณผู้หญิงนะคะที่ชอบนะคะ ก็คือชอบเป็นสไตล์นี้แหละ เป็นผู้ชายที่อาจจะดูแบบ มีเหตุผล มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่วีนเหวี่ยงอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ใจเย็น เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ เป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้นะคะ มีความสามารถในการบริหารหรือมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว นะคะ เหมือนกับผู้หญิงชาวกุมนะคะ รู้สึกว่าถ้าเราเจอกับคนนี้นะคะ ที่เป็นคิงไม้เท้าของเราเนี่ยนะคะ เป็นราชาไม้เท้าของเราเนี่ย รู้สึกเหมือนเราเนี่ยอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้เขา เหมือนเขาปกป้องเราได้ เขาดูแลเราได้ เขาให้คำปรึกษาเราได้ อยู่ใกล้เขาแล้วแบบเราอุ่นใจมากๆนะคะ เช่นเดียวกันกับคุณ คุณผู้ชายนะคะ เพราะว่ามีไพ่ราชินีไม้เท้ามาเช่นกัน นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ทั้งราชินีไม้เท้า ทั้งราชาไม้เท้าเนี่ยไม่ใช่เก่งแค่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเดียวนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถแบบ หลายๆด้านนะคะ ดูแลได้ทั้งครอบครัว ทั้งการงาน ทั้งการบริหารธุรกิจส่วนตัวหรืองานชุมชนงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจิตอาสาอะไรก็ได้นะคะ เขาไปได้หมดเลยอะนะคะ นั้นเขาเป็นคนที่ อืม ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ เวลาที่โกรธหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่แบบ ทำอะไรที่มันไม่ดีออกมานะคะ ไม่ ไม่แสดงอารมณ์โกรธหรืออะไรออกมาที่ทำให้คนอื่นเนี่ยต้องเสียความรู้สึกเสียน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ชาวกุมเนี่ยรู้สึกชื่นชมนะคะ ในตัวของคนที่ คุณชื่นชอบตรงนี้นะคะ อืม ถามว่ามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้ไหม นะคะ มันมีในเรื่องของห้าเหรียญขึ้นมานะคะ ห้าเหรียญเนี่ยเป็นการเหมือนร้องขอความรักนะคะ เหมือนกับว่าชาวกุมเนี่ย มีความหวังไหม อาจารย์ว่ามีความหวังนะ ที่จะไป อืม เหมือนไปจีบ ไปให้ความแสดงความสนใจหรือว่าแสดงท่าทีที่ให้เขารู้นะคะ ว่าเราแบบแอบชอบเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความหวังแล้วก็ความรักครั้งเนี้ยน่าจะแบบมีความเป็นไปได้ที่เป็นความรักที่ดีงามของคุณนะคะ ว่า The Star เนี่ยขึ้นมาเลยนะคะ แต่ที่ต้องห่วงนิดนึงก็คือต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดทขึ้นมานะคะ อืม พอไพ่เดทตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการจบในเรื่องราวของอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์มองว่า มันมาพร้อมกับไพ่ครอบครัวนะคะ เป็นสิบเหรียญเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะ เป็นฝ่ายที่จบนะคะ กับความสัมพันธ์เดิมมาหมาดๆหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางคนก็จบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนเตรียมใจอะนะคะ มันเป็นช่วงทำใจแล้วก็ค่อยๆดูนะคะ ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับใครดีนะคะ เขาจะยังไม่ผีผามเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าไพ่เดทเนี่ยเป็นเหมือนไพ่ของคนที่ได้เจอบทเรียนอะ ได้เจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบ เอ่อ ร้ายๆเข้ามานะคะ แล้วเหมือน มีความรู้สึกว่าตัวเองน่ะไม่อยากเสี่ยง อยากที่จะมีความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าชีวิตของเขาดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้เขาต้องมานั่งทุกข์นั่งเสียใจเนี่ย อาจารย์มองว่าเขาอาจจะตัดสินใจอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ไพ่เดทเป็นไพ่ของภพมรณะนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะ ซึ่งเป็นภพมรณะของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่จบเรื่องราวจบปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยืดเยื้อยาวนานลงนะคะ อืม หรือเขาอาจจะจบในเรื่องของการทำงานที่เก่าที่มันมีปัญหานะคะ เราก็ย้ายมาทำงานที่ใหม่แล้วมาเจอกับคุณก็ได้นะคะ อืม หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม แต่อาจารย์มองว่ามันมีสิบเหรียญขึ้นมานะคะ เป็น เป็นไพ่ครอบครัวนะ อาจารย์มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าจะรักครอบครัว นะคะ ไพ่นะคะ ราชาราชินีออกมาเยอะมากเลยนะคะ มีราชาราชาเหรียญนะคะ เข้ามากับราชินีถ้วยด้วย นะคะ เหมือนช่วงนี้นะคะ คุณก็เป็นที่ปรึกษาหัวใจให้กับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ปัญหาของคุณเนี่ยก็ค่อยๆได้รับการแก้ไขนะคะ จากเวลาที่มันผ่านไปจากการที่คุณเรียนรู้นะคะ ในเรื่องราวในความสัมพันธ์ของทั้งตัวคุณและของคนอื่นนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเห็นใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะถูก เอ่อ ทำร้ายมาหรือไม่ได้รับความยุติธรรมหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม ในเรื่องของเงินนะคะ อาจารย์มองว่ามีทั้งสิบเหรียญนะคะ มีทั้งราชาเหรียญขึ้นมานะคะ การเงินน่ะในเดือนตุลาคมชาวราศีกุมน่าจะได้เงินก้อนใหญ่ๆนะคะ อะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ จากการทำงานจากโปรเจกต์จากเงินพิเศษหรืออะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ อาจารย์มองว่าคู่ที่เข้ามาแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาจบกับความสัมพันธ์เก่ามาแล้วเขาได้มาคู่กับคุณนะคะ มันเป็นไพ่ของสิบเหรียญขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ The Star ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องของฐานะด้วยนะคะ ฐานะหรือหน้าที่การงาน หรือว่าเขาช่วยเรานะคะ สมมติเราทำเป็นยูทูบเบอร์อยู่ เขาช่วยเราให้แบบโปรโมทเพจของเรานะคะ โปรโมทช่อง YouTube ของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะคะ เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะได้พบคู่ที่ดีนะคะ เหมาะสมกับชาวกุมนะคะ สมกับที่ชาวราศีกุมเนี่ยได้รอมานานก็ได้นะคะ อืม มันมีแนวโน้มที่จะพัฒนานะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อ่า มาดูต่อนิดนึงนะคะว่า แล้ว ในช่วงเวลานะคะ ในเดือนตุลาเนี่ยนะคะ จะมีความคืบหน้าอะไรไหมนะคะ ถ้าคุณได้เจอกับเขาคนนี้นะคะ จะมีการสานต่อหรือว่ามีการ อืม พัฒนาอะไรที่มันเป็นไปอย่างรวดเร็วหรืออะไรไหมนะคะ อาจารย์ขอสามใบ อืม ยังมีสิบดาบอยู่นะคะ สิบดาบน่าจะมา confirm ในเรื่องของ Death นะคะ มี Empress นะคะ มี The Star The Star ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ อืม อาจารย์มองว่ามันขึ้นอยู่กับแผลใจที่ เขาคนนั้นหรือว่าทางคุณเนี่ย มัน มันได้รับแล้วมันได้รับการเยียวยานะคะ มันได้รับการเยียวยามาพอหรือยังนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณหรือเขาพร้อมเนี่ย หรือว่าคุณเนี่ยช่วยเยียวยาจิตใจของเขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ของ The Empress ขึ้นต่อมาเลยนะคะ เป็นไพ่ของความรักความมั่นคงนะคะ การพร้อมที่จะเป็นครอบครัวนะคะ พร้อมที่จะเป็นพ่อคนแม่คนนะคะ พร้อมที่จะดูแลทั้งเรื่องครอบครัวนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ อืม Empress เป็นไพ่ราชินีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็ไพ่ The Star อืม เขาต้องการนะคะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ การเป็นรักเดียวใจเดียวนะคะ อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่านะคะ อืม มันเป็น serious relationship มากเลยนะคะ สำหรับชาวกุมในเดือนตุลาคมนะคะ อืม เพราะนั้นต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ บางทีเขาอาจจะเจอกับเรื่องราวอะไรร้ายๆมานะคะ ให้เวลาเขาปรับตัวปรับใจช่วยเยียวยาหัวใจเขาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะ อืม ค่อยๆเปิดใจให้คุณนะคะ แล้วถ้าเขารักแล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าเขาก็จะมีความรักที่จริง แล้วพร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับชาวกุมนะคะ อืม The Star ขึ้นมา พร้อมกันถึงสองใบนะคะ อืม อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในการที่เราจะเจอกับใครสักคนที่มันมี passion นะคะ มี passion ก็คือมีแรงดึงดูดอะ ทำให้เรารู้สึกแบบ อืม มีความสุขใจนะคะ อยากอยู่ใกล้เขา อยากได้ยินเสียงเขา อยากพูดคุยกับเขา อยากเห็นหน้าเขาทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คุณต้อง ต้องลองนะคะ ใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ชาวกุมว่า คุณอยู่ใกล้ใครแล้วคุณรู้สึกกับเขาแบบนี้นะคะ อืม เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอในเดือนนี้นะคะ ชาวกุมนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ แถมความสัมพันธ์ก็มีแนวโน้มที่จะไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ดูไพ่น้องม้ายูนิคอร์นดีกว่านะคะ สั่งมาแต่ว่า เออไม่ค่อยได้เอามาแบบ มาใช้นะคะ ยังมีกลิ่นใหม่ๆอยู่เลยนะ อืม มาดูน้องยูนิคอร์นนะคะว่าน้องยูนิคอร์นจะบอกอะไรบ้างน้องม้านะคะ Creative นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างสรรค์นะคะ มา confirm กับ The Magician นะคะ เป็นช่วงที่ชาวกุมภ์นะคะ จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ทั้งในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ในความรักของคุณด้วยนะคะ มองอะไรในมุมมองใหม่ๆนะคะ หรืออาจเป็นคุณที่เพิ่งเจ็บเพิ่งช้ำรักมานะคะ ก็อย่าเพิ่งหมดใจหมดศรัทธาในความรักนะคะ ยังมีความรักดีๆนะคะ ที่รอเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สร้างสรรค์นะคะ มีมุมมองที่เป็นบวกนะคะ ต่อการงานนะคะ มีการคิดนอกกรอบนะคะ หรือว่ามองความรักในมุมมองใหม่ๆนะคะ ในแง่ของคนที่ให้สิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่จะได้ดึงดูดความรักดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ อืม Change นะคะ ให้ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทางบวกในทางที่สร้างสรรค์นะคะ เพราะนั้นชาวกุมเนี่ยน่าจะรู้ดีนะคะว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังขาขึ้นนะคะ เพราะนั้นมันต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องนะคะ อ๋อ <laughs> เหมือนแบบ เอ๊ะ มันโดนใจชาวกุมหรือเปล่านะคะ เพราะนั้นถ้าถามว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มันดีไหมนะคะ เขาจะอยากแต่งงานกับเราไหมนะ ไพ่บอกว่า definitely yes ใช่ไหมคะ เออ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความใช่ มันเป็นความมั่นคง ปกติอาจารย์ไม่ค่อยได้เปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วมาเปิดให้กับชาวกุมได้นะคะ อาจารย์มองว่าคุณจะเจอคนที่ใช่แล้วล่ะค่ะ คู่แท้ของคุณรออยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ใช้เซนส์ของคุณดูให้ดีนะคะ ว่าใครที่คุณอยู่ใกล้แล้วมันเกิดความรู้สึกที่แบบผูกพัน มี passion นะคะ รู้สึกเหมือนอยากเจอหน้า อยากเห็นหน้า อยากคุยกับเขา อยากได้ยินเสียงเขานะคะ เหมือนขาดเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ความเป็น passion ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกนี้กับใครนั่นแหละค่ะ คนนั้นแหละค่ะนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ของชาวกุมภ์นะคะ อืม เพราะนั้นถ้าเจอแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ทำอะไรเซอร์ไพรส์เขานะคะ ทำให้เขาแบบ ถ้าเขาเจอ เพิ่งเจอความรักที่ไม่ดีมา ก็ทำให้เขาลืมความรักที่ไม่ดีนั้นก่อนนะคะ อืม แล้วให้เขารู้สึกดีๆกับเรานะคะ จนพัฒนาความสัมพันธ์ให้มัน เป็นแบบความมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ ชาวกุมที่โสด ดวงความรักของคุณสดใสจังเลย ไม่แพ้ราศีธนูเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอไปดูดวงความรักให้กับคนที่มีคู่นะคะ แล้วคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการกดไลค์กดติดตามของชาวกุมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ โชคดีในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ